นี่นะครับ เป็นยันมหาโชคมหาลาภนะครับ เป็นยันที่เป็นสิริมงคลมากที่สุดนะครับ เอาละครับเราจะมาเริ่มต้นด้วย หลักหน่วยบนสี่สูตรลับนี้ครับ วันนี้ นำเสนอหลักหน่วย บนสูตร ลับ สี่สูตรด้วยกันนะครับ เริ่มตั้งแต่งวด สี่ศูนย์ห้า นะครับ สูตรที่หนึ่งได้ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สูตรที่สองได้ หก แปด เก้า ศูนย์ สอง สี่ ห้า สูตรที่สาม สาม ห้า เจ็ด แปดเก้าศูนย์หนึ่ง สูตรที่สี่ได้ สองสาม สี่ ห้า หกเก้าศูนย์ จะตีกรอบงี้นะครับเหมือนเดิมนะครับ นี้งวดนี้ออก สี่ศูนย์ห้านะครับ เรามาชมกันว่า ชนสี่สูตรกับสามสูตรเท่านั้นนะครับเราเริ่มต้นที่เอาศูนย์หนึ่ง สองสามสี่ ศูนย์ได้สี่หนึ่งหนึ่ง สอง สองหนึ่งสอง สามได้สามสองได้สาม สามหนึ่ง สองสาม สี่หนึ่งสอง สาม ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าได้ สี่สูตร หกหนึ่งสอง สาม หกได้ สามสูตรนะครับ งวด ที่ออกสี่ศูนย์ห้า หลักหน่วยได้ศูนย์กับห้า ห้าถูกต้องนะครับ งวดต่อไปงวดวันที่หนึ่ง สิงหาคมสองพันห้าร้อย สี่สิบสองนี้สูตรที่หนึ่งได้ เจ็ด แปดเก้า ศูนย์หนึ่งสองสาม สูตรที่สองได้ หนึ่ง สามสี่ ห้า เจ็ด เก้าศูนย์ สูตรที่สามได้ สี่ หก แปด เก้า ศูนย์หนึ่งสอง สูตรที่สี่ได้ เก้า ศูนย์หนึ่ง สองสาม หก เจ็ด เราจะตีกรอบอย่างนี้นะครับ สี่สูตรนี้จะชนที่สี่สูตรกับสามสูตรเท่านั้นนะครับหลักหน่วยบน วันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้จะได้เลขอะไรเรามาดูพร้อมกันนะครับ เจ็ดหนึ่งสอง สามเจ็ดได้สามสูตร แปดหนึ่ง สองได้สองเก้าหนึ่ง สองสามสี่ เก้าได้สี่ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ ศูนย์ได้สี่ หนึ่ง สองสามสี่ หนึ่งได้สี่สองหนึ่ง สองสามได้สาม สามหนึ่งสอง สามได้ ได้สามนะครับหนึ่ง หนึ่งได้สี่เก้าได้สี่ศูนย์ได้สี่หนึ่งได้สี่เจ็ดได้สาม สามได้สามนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาว่า ตัวไหนที่จะมานะครับได้สามตัวเก้ากับศูนย์กับหนึ่งเราจะเขียนงี้นะครับ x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  เก้า x x x ศูนย์ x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  หนึ่ง นะครับอย่างนี้ขอให้ท่านผู้ชมพิจารณาว่า ถูกต้องหรือไม่นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีปังๆรวยๆสวัสดีครับ